หนึ่งชี้ลงหนึ่งเม็ดชี้ลงหนึ่งอ่าลบอีกหนึ่ง เพิ่มสองนิ้วโป้ง หนึ่งชี้ลงหนึ่งเม็ดชี้ลงหนึ่งอ่าลบอีกหนึ่ง เพิ่มสองนิ้วโป้ง ลบนี้ ลบ หกลบ อ่าตอบเท่าไหร่นับห้าก่อน แปดอยู่ไหน อยู่ที่แปดแปดอยู่ไหนแปดอยู่ไหนแปดอยู่ไหน นี่ เห็นไหม นี่อ่ะผล ผลให้ถูกข้อนะ สี่ สี่ห้า สอง หนึ่ง ทีนี้ไฟไปที่หนึ่งพันสี่ชี้มา เพิ่มอะไร นี่คือที่ เราจับผมได้ยัง เอาลูกของสี่ เท่าไหร่เท่าไหร่ สิบสองอ่ะสิบสองข้อไหนยังไง ไหนได้ นี่สิบสอง อ่าผลผลผลเพิ่มสองอ่ะ นิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหน เพิ่มอีกสอง อ่ะนิ้วโป้ง เป็นไฟล์บอดี้ ห้าลบสี่อ่า ลบอะไรนี่ลบเอง เพิ่มสิบสองอ่ะคนนั้นสอนคนนี้สามมือมา เพิ่มสี่ เพิ่มสองไหน A B C D เลขสิบสองอยู่ไหน อ่าอ่าผลผลผลข้อสิบเอ็ดข้อสิบเอ็ด E ไหนผลตรง E ไหน E ไหน E อ่าหมดเวลา เดี๋ยวให้คุณครูสแกนใครคะแนนสูงสุดจะให้ไปเรียกรางวัลก่อน นะเรียกรางวัลก่อนนะนะครับ นี่สอบระดับประเทศแล้วก็นานาชาติเราใช้ผลแบบนี้ เห็นไหมครับฮะฝึกไว้ อ่า เกิดไหมครับเขียนชื่อแล้วนะ
เขียนชื่อแล้ว รายงานด้วยวันนี้เรียนวันแรก เด็กๆเรียนวันแรกได้รับของขวัญแล้ว แล้วก็ทำงานเก่งด้วย
อ่า
เรียนจินตคณิตได้สมาธิฝึกสมา
ยืดตัวตรงยืดตัวตรงยืดตัวตรง ตบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง ฟังคำถาม ฟังคำถาม เซตศูนย์ น้องมาใหม่ฟังก่อนนะลูกนะ เพิ่มสอง เพิ่มหนึ่ง เพิ่มห้า ลบสอง ลบหนึ่งคำตอบครับ เยี่ยมมากอ่าเซตศูนย์น้องมาใหม่ดูคุณน้อยเม็ดบนหนึ่งเม็ด นี่ค่าละหนึ่งเวลาเพิ่มคือค่าบวกครูน้อยจะพูดว่าเพิ่มเพิ่มนิ้วโป้ง ลบนิ้วชี้ อย่างเช่นเพิ่มสองเพิ่มหนึ่งลบสองคำตอบคือหนึ่ง เม็ดบนเพิ่มลบนิ้วเดียวเพิ่มห้าลบห้าเพิ่มห้าลบห้า นะลูกนะหกเจ็ดแปดเก้ารวบเพิ่มหก เพิ่มเจ็ด เพิ่มแปดเพิ่มเก้า อ่านี่สำหรับเรียนมาใหม่นะครับ ลบนิ้ว เห็นไหมครับ ลบหก อ่า ลบแปด นี่นิ้วชี้นิ้วเดียวนะครับ เม็ดบน นิ้วชี้นิ้วเดียว เพราะที่ครูน้อยสอนให้เนี่ยมันประมาณสามสิบหน้าแล้วนะ เพิ่มสอง ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง คำตอบครับ เยี่ยมครับเซตศูนย์ เพิ่มสี่ ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง เพิ่มห้า ลบหนึ่ง ลบหนึ่งคำตอบครับ เยี่ยมมากครับเซตศูนย์
โอเคค่ะ สวยค่ะ
มาข้ามมาหาคนน้อยด้วยมาฝั่งนี้ด้วยเร็ว
เอ่อเฮีย
เดินมาเดินมาเดินมา
อยากให้เฮียมีถังน้ำเย็นให้ลูกอ่ะ เพราะว่าวันหนึ่งอ่ะมันมันต้องได้น้ำนะ
อ่า
มาข้างหน้า นี่รางวัลคนเก่งมาค่ะ
อ่า
เดินมาลูกเดี๋ยวผู้หญิงเดินมาลูก
เดี๋ยวเอาไปอวดเพื่อนเลยนะลูกเนอะมาเรียนแล้วได้
อ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามาเร็วมาเร็ว
เดินมาฝั่งนี้ลูก
ค่ะในสถานที่แห่งนี้มีความพร้อมหลาย ๆ อย่างทั้งทั้งโรงเรียนมีท่านผอนักพัฒนาแล้วก็ทั้งในสถานที่แห่งนี้มีความพร้อมทั้งห้องเรียนแล้วก็บรรยากาศที่ดีพร้อมที่จะพัฒนานักเรียนแล้วก็เด็ก ๆ ก็จะ หลักสูตรของ The Genius Center ของเราอะค่ะก็จะเน้นหลักสูตรพัฒนาสมาธิและจินตนาการเป็นจินตคณิตจากหลักสูตรจากญี่ปุ่นของเราก็จะแตกต่างจากแบรนด์ทั่วไปคือก็คือเริ่มจากการใช้นิ้วมือสู่ลูกคิดแล้วก็การใช้จินตนาการที่สร้างสมาธิแล้วก็เป็นพื้นฐานให้กับ วิชาทุกวิชาที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้อย่างมีความสุขค่ะ
แล้วกลุ่มเป้าหมายนะครับ
กลุ่มเป้าหมายก็จะเป็นนักเรียนประถมและอนุบาลทั่วไปที่เริ่มต้นในการพัฒนาสมาธิแล้วก็สามารถต่อยอดได้ดีค่ะเด็กๆก็จะบวกลบคูณหารได้ใน แป๊บเดียว <laughs> ในเวลาแค่เสี้ยววินาทีค่ะ
เดี๋ยวคาดคาดหวังยังไงครับในการที่มาเปิดตรงนี้
คาดหวังว่าจะพัฒนากลุ่มนักเรียนในในอำเภอน้ำพองได้ดีค่ะ แล้วก็สามารถสร้างสมาธิและจินตนาการสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมต่างๆ แล้วก็พัฒนาทักษะด้านการเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
เปิดยังไงบ้างฮะ
ค่ะ
เปิดสอนยังไงบ้างครับ
เปิดสอนก็คือ ช่วงนี้ก็มีช่วงซัมเมอร์นะคะ เปิดเทอม ช่วงช่วงเปิดเทอมแล้วก็ช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ ปิดเทอมเนี่ยก็เปิดทำการทุกทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์ค่ะ เก้าโมงถึงบ่ายสามเรียนได้ครบทุกวิชาทั้งวิทย์คณิตภาษาไทยภาษาอังกฤษ จะเป็นการติวเข้มข้อสอบคิดวิเคราะห์ แล้วก็เสริมพื้นฐานสร้างสมาธิด้วยจินตคณิตค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย
เค เอส แอล บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัด มหาชน เราคือนวัตกรรมพลังงานธรรมชาติเพื่อความต้องการ
สวนสัตว์ขอนแก่น